ส้าเสือ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาซาจีนครับ วันนี้ได้เสือร้องไห้ครับ ผมหรือคนเมืองบ้านเฮาฮ้องว่ามันอกครับโดวันนี้เราจะส้าเสือ หรือว่าซ่ามันอกครับพอนี่เสือร้องไห้งามๆนะครับเออมันจะให้จะได้เดี๋ยวมัดพอนี่นี่ครับเพี้ยครับเครื่องในตับตลอดดีครับ และแล้วก็เอาดี เอาเพี้ยไม่ใช่เอาดี <laughs> เอาดีอยู่ละดีเนี่ย <laughs> เอาเพี้ยไปต้มครับต้มลมต้มต้มลวกลวกต้มต้มเนี่ยครับได้มาครับดึงดึงดึงครับผมแล้วก็เขาก็มาซอยตับครับ ตับนี่ห้ามเอาไปลวกห้ามเอาไปผ่านความร้อนนะครับ ผ่านความเย็นอย่างเดียวครับ ผ่านความร้อนนี่เสียหมดนะตับสดๆครับผมนี่ขวานไหนครับ ซอยเข้าไปครับผ้าขี้ริ้วยอคันนา คันนาบกน้ำใจบกนะ <laughs> นี่ครับซอยขวานในเข้าไปครับผ้าขี้ริ้วอย่างนี้อยู่ในนี่ครับ นี่แล้วดูของเฮาครับน้ำแดงแห่งก็ดูตับดูเสือนี่งามขนาดวันนี้ยังคือเอาขวานในลงไปลวกมวกสะดุ้งครับ จุ่มลงไปนับหนึ่งถึงแปดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแล้วก็ตักออกเลยครับเพื่อนๆเก้าได้ก็เก้าก็ได้เก้าดีสิบดี <laughs> ว่ากันไปครับนี่ครับผมบัจเจเป็นน้อยเป็นนานนะครับ เป็นช่างครับ แล้วก็ซอยจะไคร้ครับผม ซอยจะไคร้นะไอ้นิ้วมาเอา <laughs> ซอยไปซอยบางๆนะจะไคร้นะซ้ำต้องใส่จะไคร้หอมแดงครับ ตอนซอยหอมแดงนี่ลืมทายครับอยู่ไหนหมด <laughs> ซอยเข้าไปครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็ใส่เพี้ยเอาไปลวกครับ แล้วก็ซอยผักครับผม โดพอนี่ส้าเสือของเขาครับน่ากินขนาดนี้ครับ เพี้ยครัวเออครัววะเอาไปลวกเรียบร้อยเทใส่ถ้วยครับน้ำพริกลาบมากลเลยครับผมน้ำพริกลาบเจ้านี่เด็ดครับ ไปสืบกาดมาเปิ้นว่าเจ้านี่ล้ำเนี่ยเขากับเปิ้นว่าล้ำกันล้ำเหรอ <laughs> ตามนั่นครับผมจัดไปใส่ไปเลยน้ำพริกลาบครับผม แล้วก็นีดนีดนีดครับกลนให้มันเข้ากันครับ น้ำพริกลาบกับเพี้ยครับผม นี่กลนเข้าไปได้แล้วครับนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาเขาใส่บะเซียงเขาก็จะแปลงน้ำจิ้มนะครับเพราะมีย่างนะครับเนี่ยแล้วก็มากลนกับนี่ครับน้ำแดงเขานี่ครับกลนเข้าไปครับยำตันกลนเดี๋ยวผักล้อละ <laughs> นี่แล้วก็กลนกลนนิดนิดเข้าไปครับผมขยำย่อมย่อมซ้อมซ้อมครับสวมมือถูกคนนะครับสวมบ่ถูกคนโดนไหมไอ้ <laughs> ไหมจะได้เอาไอ้ <laughs> ก็เตรียมสตังค์ไปใส่เปิดนะครับป่อ <laughs> นี่ครับเขาก็ก้นซ่าไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆขยำขยำให้มันเข้ากันนะครับแต่ปากนี่สุดยอดแล้วครับป่อแม่ฮือมาครับบ่ต้องกลัวครับเน็ตนี่ ใส่นี่เข้าไปครับ ใส่ดีเข้าไปโอ้ยขมจำลอมแน่นอนครับอันนี้เล่นดีดีสดเลยครับบ่ใจดีขวดนะครับเพื่อนๆขมหวาน ขอเผ็ดๆขมๆอันยังครับไอ้แกงขี้เหล็กบ่ใจนะครับซาจีนกับไอ้ เสียหมดกับแกงขี้เหล็กนี่ทีนี่ใส่เข้าไปครับอ่าจะไข่กับหอมครับผมหอมแดงครับซอยเรียบร้อยใส่เข้าไปแล้วก็กลนต่อไปครับไอ้น้องขัดใจกลนเร็วๆขยากแล้วครับ <laughs> กลนจ้าลีลาอยู่หันมือกลนี่ได้ปลดจากตำแหน่งกลละ <laughs> กลนเข้าไปครับแล้วก็ใส่น้ำแดงเข้าไปครับเพื่อนๆน้ำแดงฉ่ำๆเลยครับผม สีแดงสดๆเลยกลนต่อไป เร็วๆขัดใจ <laughs> ระหว่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมก็ยกไปสองสามบึกแล้วครับล้อขีนซ่าเนี่ยนะ <laughs> น้ำเปล่าๆไอ้ร้อนน้ำสาครับน้ำสาแล้วก็ใส่ผักเข้าไปครับแน่ เร็วกลนไปนี่ ปรุงรสครับแล้วก็ผงวิเศษ ใส่เข้าไปครับใส่ยังฝนตกลมไอ้เฮ้ย <laughs> บัลล้ำจะไปไหนอัน <laughs> นี่อันนี้กับแปลกน้ำจิ้มครับใส่เข้าไปที่มันเหลือนะครับไอ้เพี้ยกับน้ำพริกแล้วก็ดีครับแหน่เติมเข้าไปครับผมโอ้ยน้ำจิ้มขมจอมลอมเด็ดเด็ดเด็ด และแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับผมถ้าโรยเกลือบ่ได้ครับ <laughs> เปิ้นบักอากออกสื่อครับเปิ้นโดนเพียกไว้ <laughs> โดนไหมไว้ <laughs> ห้ามออกสื่อช่วงนี้ <laughs> ผมออกได้คนเดียวครับ <laughs> เขาว่าเดี๋ยวจะรวมตัวตั้งแก่งกันในวันนี้ครับเรียบร้อยครับส้าเสือของเขาครับส้าเสือร้องไห้มาเด้อก่อนอื่นก็จัดน้ำอมฤตน้ำสมุนไพร มักบ่มบ่มไว้เป็นอย่างดีหลายชั่วอายุปี แล้วใส่มาหายมาในขวดเขาก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปครับ เปิดกลั่นมากว่าจะได้แต่ละหยดนะเปื้อนๆเฮ้ยเฮ้ยใส่เข้าไปครับ ดื่มน้ำอำพันเนี่ย <laughs> ผสมน้ำกันหน่อยครับเพิ่มความหวานครับผมจัดไปหนึ่งโบก <laughs> จะได้กินละเนี่ยก็มาซาจีนเด้อเพื่อนๆก่อนอื่นก็ล้างหัวเทพสักหน่อยผากไปนักลำอึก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 อ๋อ น้ำนี่มันจะลดคานะเพื่อนๆฝาดฝาดหน่อย <laughs> มายอกซ่ากันเด้อส้าเสือครับเพื่อนๆหรือซ่ามันอกของเราครับ ลำแต่นาหัวแม่มือแดงสวัสดีครับ